มาอีกแล้วจ้า ทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ จากอดีตกองหน้าอย่างไอ้ Troy Deeney ค่ะ แหมทำเป็นกูรูฟุตบอลไปได้นะคะ ทุกรอบพรีเมียร์ลีกต้องออกมาอวยคนของตัวเองให้ชาวบ้านเขาเบื่อกันเล่นๆค่ะ อยากรู้จังว่าคราวนี้มันจะเลือกใครมั่วๆมาอีกค่ะ
เริ่มที่ผู้รักษาประตูเลยนะคะ Martinez จาก Aston Villa ค่ะ มันบอกว่าโชว์ฟอร์มสุดยอด เกมจบที่ สองศูนย์ แต่เหมือนนิวคาสเซิลมีโอกาสมากกว่าเหรอคะ เอ็กซ์ จี สองจุดหนึ่งแปด แต่ยิงไม่ได้เนี่ยนะ ก็แค่นิวคาสเซิลมันยิงทิ้งยิงขว้างเองไหมคะ ไม่ได้แปลว่าแกเก่งเวอร์อะไรหรอกค่ะ ส่วนแบ็กซ้าย Maatsen ของวิลล่าอีกคนค่ะ หมอนี่ไม่เคยเป็นตัวจริงแท้ๆค่ะ ดีแต่บุกโยนบอลเก่งค่ะ แต่รับไม่ดี ดันบอกว่าเก็บฮาวิบานใส่กระเป๋าหลังได้ งงจริงจริงงงค่ะ แกไปทำอะไรให้มันคะ
มาที่แบ็คขวาค่ะ โอล่า Aina จาก Nottingham Forest ค่ะ อุ้ย เจอเบรนท์ฟอร์ดที่ชอบโยนบอลง่อๆเหรอคะ ก็แง่ละค่ะ มันก็เคลียร์ได้หมดสิคะ ดันมาอวยว่ารับดีเยี่ยม แถมบุกก็เก่งอีก เก่งทุกอย่างเลยเหรอคะ Guehi ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แหม เจอกับวูฟส์เหรอคะ มันก็แค่คลีนชีตแรกตั้งแต่หนึ่งมกราเองค่ะ ความสามัคคีที่เขานำมา พูดอะไรช่องมันคะ ซิตี้มันควรจะมีมานานแล้วไหมคะ คู่เซนเตอร์ต่อไปค่ะ ฮอเก้ Cuenca จากฟูแล่มค่ะ คนอื่นเขาคุยเรื่องส่งบอลของอันเดอร์เซน แต่ไอ้นี่แค่ นิ่ง ๆ ทำหน้าที่ค่ะ คุมเกมได้ตลอด ไม่เคยเสียตำแหน่ง แล้วไงคะ แล้วทำไมต้องอวยขนาดนี้คะ ฟังดูน่าเบื่อจะตายค่ะ ส่วนกองกลางคนแรก ยูริ Tielemans ของ Aston Villa อีกแล้วค่ะ ดีที่สุดในสนามแบบทิ้งห่างเหรอคะ ไม่เคยเห็นใครชมมันขนาดนี้เลยค่ะ ควบคุมเกม ทำลายเกม สรุปมันทำอะไรบ้างคะเนี่ย แล้วอีทรอยนี่ก็ดราม่าอีก เจ็บใจในฐานะแฟนเบอร์มิงแฮมค่ะ โอ้ย ใครเขาสนคะ
อีกคนค่ะ อิบราฮิม Sangare ของ Nottingham Forest ค่ะ หายไปแอฟคอนแล้วแดนกลางไม่เหมือนเดิมเหรอคะ พิทบูข้างๆแอนเดอร์สันค่ะ ทำแต่งานสกปรก ฟังดูไม่เห็นจะหล่อเลยค่ะ ก็รู้ค่ะว่าฟอเรสต์มันต้องการความถึกจริงๆ นั่นแหละค่ะ เอมิเลโน Buendia จาก Aston Villa ค่ะ ยิงประตูสุดยอด สำคัญต่อเกมรุก แสดงให้เห็นถึงคลาสและมนต์ขลัง ชอบนักเตะที่กล้าเสี่ยงค่ะ มันก็ต้องเสี่ยงสิคะ เป็นนักฟุตบอลจะให้มันยืนเฉยๆเหรอคะ อวยเวอร์วังอลังการไปแล้วค่ะ
มาที่ปีกซ้ายค่ะ แพทริก Dorgu ของ Manchester United ค่ะ สุดยอดตั้งแต่มิเกลคาริกเข้ามาเหรอคะ ประตูที่ยิงอาร์เซนอลก็สุดยอด คู่ควรกับการชนะทุกนัดในโลกค่ะ เวอร์ไปไหมคะคุณ แค่ประตูเดียวเองค่ะ ส่วนปีกขวา เอสเตวาโอ Willian จาก Chelsea ค่ะ เด็กใหม่ไฟแรง ยิงได้จ่ายได้เหรอคะ แต่ก็แค่เจอคริสตัลพาเลสค่ะ มันก็ต้องได้สิคะ จะให้พูดอะไรเยอะแยะคะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอกค่ะ
กองหน้าตัวเป้าค่ะ Igor Jesus จาก Nottingham Forest ค่ะ ในสัปดาห์ที่กองหน้าไม่ค่อยดี หมอนี่เลยเด่งเหรอคะ สู้เก่ง ทำแต่งานสกปรก แล้วก็มีลูกเล่นให้ประตูอีกค่ะ สรุปมันเก่งหรือไม่เก่งกันแน่คะคุณ งงไปหมดแล้วค่ะ ฟังดูเหมือนเด็กสร้างของมันเองเลยนะคะ ปิดท้ายที่ผู้จัดการทีมค่ะ Nuno Espirito Santo ของ West Ham ค่ะ ชนะซันเดอร์แลนด์ สามหนึ่ง สำคัญมาก ทำให้ West Ham มีโอกาสรอดตกชั้นเหรอคะ มันไม่ใช่บุญแกคนเดียวซะหน่อย คนอื่นเขาก็เล่นค่ะ ทำไมต้องให้เครดิตเยอะขนาดนี้คะ ชนะแค่เกมเดียวเองค่ะ แล้วไงคะ จะให้ยกย่องเป็นเทพเจ้าเลยไหมคะ เป็นไงคะ ฟังแล้วขึ้นไหมคะ ทีมยอดเยี่ยมของไอ้ทรอยนี่มันโคตรจะน่าเบื่อค่ะ มีแต่คนคุ้นเคยแล้วก็อวยเวอร์วังไปเรื่อย คุณเห็นด้วยกับมันบ้างไหมคะ หรือว่าในสายตาคุณมีใครที่คู่ควรกับตำแหน่งทีมยอดเยี่ยมมากกว่านี้คะ รีบๆคอมเมนต์มาให้รู้หน่อยค่ะ ใครเห็นต่างรับรองว่ามีเรื่องค่ะ